สวัสดีค่ะ วันนี้เรากลับมาพบกับร้าน Real Rider อีกครั้งนะคะ วันนี้เรามาพบกับแบรนด์ Shark ในรุ่น Shark Spartan อาร์ เอส Carbon ค่ะ ไซส์นะคะจะมีไซส์ S M L เอ็กซ์ แอล ค่ะ ตัวหมวกจะมี สอง ขนาดนะคะ S M น้ำหนักจะอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บวกลบ ห้าสิบ กรัมค่ะ L เอ็กซ์ แอล น้ำหนักจะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บวกลบ ห้าสิบ กรัมค่ะ ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทค่ะ วัสดุเปลือกหมวกนะคะจะเป็นคาร์บอนแท้ทั้งหมดค่ะ ชิวหน้าหนาแข็งแรงและทัศนวิสัยคมชัดไม่หลอกตา ด้วยเทคโนโลยี Optical Class วัน เคลือบสารป้องกัน ยู วี และสารป้องกันรอยขีดข่วน มาพร้อมแว่นกันแดดในตัวสี Dark Smoke ช่องลมเข้าขนาดใหญ่ สาม จุดค่ะ หนึ่ง สอง และ สาม ค่ะ และช่องลมออก สี่ จุดค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ สปอยเลอร์คู่ออกแบบมาพิเศษลดแรงต้านค่ะ หมวกรุ่นนี้มี Easy Fit รองรับการสวมใส่แว่นสายตา ชุดนวมแบบใหม่สวมใส่สบายสามารถถอดซักได้ สายรัดคางเป็นแบบ ดี ดี Ring ค่ะ รองรับการติดตั้งบลูทูธ มาตรฐานมอกและ อี ซี อี อาร์ สองสอง ศูนย์หก วิธีการถอดชิวนะคะ ดันชิวขึ้นครึ่งหนึ่งค่ะ แล้วก็คลายตัวล็อกค่ะ คลายเหมือนกันทั้งสองข้างค่ะ ก็ดึงชิวออกค่ะ ทำเหมือนกันทั้งสองข้างนะคะ วิธีการใส่ชิวนะคะ ดันชิวเข้าไปให้สุดค่ะ แล้วก็กดตัวล็อกปิดค่ะ อีกด้านทำเหมือนกันค่ะ ดันตัวล็อกปิดค่ะ โดยในล็อตการผลิตนี้นะคะ จะแถมชิลค่ะ เป็นสี Dark Smoke ค่ะ และแผ่นติดกันฝ้าค่ะ ในตัวชิลนะคะ จะมีตัวปิ้นล็อกติดตั้งอยู่แล้วค่ะ ทั้งสองด้าน ลูกค้าสามารถถอดชิลและติดตั้งแผ่นกันฝ้า หากลูกค้าสนใจเข้ามาลองไซส์หรือเลือกซื้อสินค้า ร้าน Real Rider จะตั้งอยู่ที่หน้าปากซอยรามคำแหง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ก่อนถึงโรงเรียนเตรียมน้อม ติดกับเวสป้ารามคำแหงค่ะ หากลูกค้าสนใจสั่งซื้อผ่านช่องทางออนไลน์ติดต่อด้านนี้ได้เลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า หากลูกค้าท่านใดไม่อยากพลาดสินค้าตัวใหม่ๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ร้าน Real Rider ไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ